ลักษณะนะครับของเฟืองซับเด้งนะครับ มันจะหมุนอย่างนี้นะครับ การหา mark ของมันก็คือ หมุนไปเรื่อยนะครับ แล้วก็โยก วาล์วลิ้นเพื่อหลบวาล์วหมุนจน ตัวนี้ตรง mark นะครับมูเล่แล้วก็ตัว C ให้มันอยู่ด้านบนนี้ ตัว C หมุนต่ำลงปุ๊บมันจะอยู่ด้านบนครับ ที่เขาตั้งมาที่แรกคือสีชมพูอันนี้นะ แต่มาจริงมันจะอยู่สีชมพูล่างนี่ครับ ถัดไปสองเฟือง หมุนยังไงให้มันตรงแล้วก็ตัว C อยู่ข้างบนเนี่ย ดันลงให้สุดแล้วตัว C อยู่ข้างบน เพื่อเราจะงัดมาหาตัวนี้ C มันจะได้อยู่ตรงโค้งนี้พอดี นะครับ อันนี้คือกรณีที่เฟืองซับเด้ง เราต้องคอยโยกวาล์วหลบด้วยครับหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆโยกวาล์วหลบ สองครั้งหลบไปหลบมาหลบไปหลบมาสองครั้ง ต่อรอบต่อหนึ่งรอบนะครับ อย่างนี้ก็คือ ตัว C อยู่บนแล้วก็เราจะหารูนี้งัดเพื่อจะให้มันตรงกับรูน็อตเบอร์ 10